สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ กับครูชินวรทัศน์อีกแล้วนะครับ ใน อี พี นี้ เราก็จะต่อยอด จาก อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเรียงลำดับทศนิยมนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ย เราเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบ ทศนิยมไปแล้วนะครับ เราก็จะนำทศนิยมเหล่านั้น มาเรียงลำดับกันนะครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้เนี่ย ก็อยู่ในหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่สองหน้าเจ็ดสิบหกนะครับ นักเรียนก็สามารถเปิดดูประกอบหรือทบทวนย้อนหลังได้เลยนะครับ นักเรียนครับใน อี พี ที่แล้ว เราได้ทำการเปรียบเทียบทศนิยมไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียงลำดับกันนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เขาบอกว่าให้เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมากนะครับ ในข้อหนึ่งใหญ่ เรียงลำดับทศนิยม จากน้อยไปมากนะครับ ก็จะมี ทศนิยมมาให้สามจำนวนดังนี้ในข้อหนึ่งย่อยนะครับ ข้อที่หนึ่งจำนวนที่หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดหกสี่ และ ศูนย์จุดห้า นะครับ จะเห็นได้ว่า ศูนย์จุดสี่หก กับ ศูนย์จุดหกสี่ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมครับ ส่วน ศูนย์จุดห้า เนี่ยเป็นทศนิยมตำแหน่งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเรียงลำดับเนี่ยคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ย ทำทศนิยมให้มันเป็นฐาน ที่เท่ากัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าในข้อนี้มีทศนิยมสองตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่ง ก็ต้องทำทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เป็นสองตำแหน่งเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยครับ ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยมตำแหน่งเดียวใช่ไหมครับ เราก็จะทำเป็นสองตำแหน่งโดยการเติมศูนย์ต่อท้าย ไปแบบนี้ก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือมีตัวเลข อยู่หลังจุดสองตัว หนึ่ง สอง ก็คือห้ากับศูนย์ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่า ทั้งสามตัวนี้อะไรน้อยที่สุดนะครับ อันหนึ่ง สี่หก อ่า อันหนึ่ง หกสี่ อันหนึ่ง ห้าศูนย์ นักเรียนก็เรียงได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ลำดับที่น้อยที่สุดก็คือ ศูนย์จุดสี่หก ลำดับที่สองก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ และลำดับที่มากที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ก็จะเป็น สี่หก ห้าศูนย์ และก็ หกสี่ แบบนี้เองนะครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ นักเรียนใน อี พี นี้ก็คงจะไม่ยากนะครับ โอเค อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ในข้อนี้นะครับ ข้อที่สองเขาให้มา แปดจุดห้าเก้าหก กับ แปดจุดเก้าหก และก็ แปดจุดเก้า มีทศนิยม สาม ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง และ หนึ่ง ตำแหน่ง เราก็จะทำให้มันเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งให้เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ทำไมต้องทำให้เป็น สาม ตำแหน่ง เพราะว่า การทำให้เป็นทศนิยมที่เท่ากันที่ง่ายที่สุดก็คือการเติมศูนย์หรือการเพิ่มตำแหน่งให้ทศนิยมนั่นเองนะครับ ก็จะง่ายสุดนะครับ อ่ามาดู แปดจุดเก้าหก มันเป็น สอง ตำแหน่ง เติมศูนย์เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สาม ตำแหน่งนะครับ ก็จะกลายเป็น แปดจุดเก้าหกศูนย์ อ่าต่อมา แปดจุดเก้า เป็นทศนิยมตำแหน่งเดียว ทำให้เป็น สาม ตำแหน่งก็เติมศูนย์ไป สอง ตัวแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น แปดจุดเก้าศูนย์ศูนย์ เราก็มาเรียงลำดับได้เลยนะครับ จากน้อยไปมากน้อยสุดก็จะเป็น แปดจุดห้าเก้าหก ลำดับที่สองก็จะเป็น แปดจุดเก้าศูนย์ศูนย์ และลำดับที่มากที่สุดก็คือ แปดจุดเก้าหกศูนย์ อ่ะ ตัวหน้า แปด เท่ากันใช่ไหมครับ มาดูตัวหลัง อ่ะ สามตัวหลังเป็น ห้าหกเก้า อ่ะ ไม่ใช่ ห้าหกเก้า ขออภัย ห้าเก้าหก ห้าเก้าหก ต่อมาก็คือ เก้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ เก้าหกศูนย์ ก็ เก้าร้อยหกสิบ ถ้าเทียบเป็นจำนวนเต็มง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็เรียงไปได้เลยง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้ก็คงจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝึกกันต่อในแบบฝึกกันเลยนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสิบ ขึ้นมานะครับ เอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เปิดไปที่แบบฝึกที่ เจ็ดจุดสิบ หน้า สามสิบ นะครับ อ่ะ ใครไม่มีเขียนใส่กระดาษเขียนใส่สมุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสิบ ไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูที่ข้อหนึ่งใหญ่นะครับ เขียนโจทย์ลงไปเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมากนะครับ เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก อ่ะ มาดูตัวแรกนะครับ ข้อหนึ่งย่อย กับข้อสองย่อย เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนฝึกทำเลยแล้วกัน แล้วเราค่อยมาตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนทำนะครับ ลงในแบบฝึกก่อน ใครไม่มีแบบฝึกก็ทำลงในสมุดนะครับ สามารถกด stop คลิปวิดีโอได้เลยครับ โอเคครับ นักเรียน ถ้านักเรียนกดกลับมาแบบนี้ นั่นหมายความว่านักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกข้อหนึ่งใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ต่อไปเราจะมาตรวจสอบความถูกต้องกันนะครับ ไปที่ข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งย่อยก่อนนะครับ ข้อหนึ่งย่อยเขาให้จำนวนมาสามจำนวนก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเก้าสอง เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ต่อมาก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า ก็เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเช่นกันนะครับ ต่อมาก็คือ ศูนย์จุดเก้า เป็นทศนิยมตำแหน่งเดียว เราก็ต้องเพิ่มอีกสองตำแหน่งให้เป็นสามตำแหน่งโดยการเติมศูนย์ต่อท้ายไปแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ ก็เป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากกันเลยนะครับ อ่ะ น้อยสุดก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ต่อมาก็จะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า และต่อมาก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวเลขข้างหน้าเป็นศูนย์เหมือนกัน ใช่ไหมครับ เราก็มาดูตัวเลขข้างหลังอันนึง ศูนย์จุดเก้าสอง ก็เทียบเป็นจำนวนเต็มก็ประมาณ เก้าสิบสอง อันนี้ สองร้อยเก้า อันนี้ เก้าร้อย ก็เรียงจากน้อยไปมากแบบนี้เลยนะครับ อ่าผ่านไปหนึ่งข้อแล้วนะครับ ใครถูกก็ขีดถูก ใครผิดก็วงไว้และแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่สองนะครับ เขาให้จำนวนมา เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้าห้า เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ต่อมาก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหกห้า เป็นทศนิยมสามตำแหน่งเช่นกัน ต่อมาก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหกห้า ก็เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ข้อนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มศูนย์ใดๆลงไปนะครับ ก็มาเรียงกันได้เลย น้อยสุดก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหกห้า อ่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหกห้า ต่อมาก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้าห้า และสุดท้ายก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหกห้า นะครับ ตัวเลขตัวหน้าเนี่ยเป็น เจ็ดสิบเอ็ด เท่ากันทั้งสามตัว เราก็มาดูตัวท้ายนะครับ อันหนึ่งก็คือ ห้าหกห้า น้อยสุด หกห้าห้า รองลงมาและมากสุดก็คือ หกหกห้า นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องในผลงานของนักเรียนได้เลยครับ ใครถูกขีดถูกนะครับ ใครผิดก็วงไว้เช่นเคยครับ อ่ะ เสร็จข้อหนึ่งใหญ่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ ทำอีกสักหนึ่งข้อ นั่นก็คือข้อสองใหญ่นะครับ อ่า ข้อสองใหญ่เขาบอกว่าเรียงลำดับทศนิยมจากมากไปน้อย คราวนี้เรียงจากมากไปน้อยนะครับ ก็จะให้เวลานักเรียนทำเช่นเคยนะครับ ใครไม่มีแบบฝึกก็เขียนลงไปในสมุดลอกโจทย์ลงไปด้วยเด้อ โอเคนะครับ นับถอยหลังได้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง กด stop คลิปวิดีโอได้ครับ โอเคครับ นักเรียนกดกลับมาแบบนี้ข้อสองใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูข้อหนึ่งย่อยกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งย่อยเขาให้มาสามจำนวน จำนวนแรกก็คือ สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ สี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็ สี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อ่า เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งกับ สามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งเราก็จะเติมศูนย์ต่อท้ายไปสองตัว อย่างนี้นะครับ สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ศูนย์ และ สี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็จะเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้เลยนะครับ อ่ะมาดู จำนวนเต็มข้างหน้า สี่สิบสี่ เท่ากันนะครับ แล้วก็ต้องมาดูหลักต่อไปดูตัวเลขข้างหลังนะครับ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ อ่ะจำนวนที่มากนะครับ ข้อนี้เขาให้เรียงจากมากไปน้อย จำนวนที่มากที่สุดก็คือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ รองลงมาก็คือ สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ศูนย์ และน้อยที่สุดก็คือ สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเจ็ด นั่นเองนะครับ นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ใครถูกขีดถูกครับ ใครผิดวงไว้ครับ และแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ อ่ะต่อมาข้อสองย่อยนะครับ ข้อสุดท้ายในวันนี้ เขาให้จำนวนมา สี่จำนวนนะครับ เก้าจุดหก เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง เก้าจุดหกสอง เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง เก้าจุดสองหก เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง และ เก้าจุดสอง เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะครับ ในข้อนี้ก็จะมี สี่จำนวนด้วยกันนะครับ แต่ว่ามีทั้งทศนิยม หนึ่งตำแหน่งและ สองตำแหน่ง เราก็ต้องทำทศนิยม หนึ่งตำแหน่งให้เป็น สองตำแหน่งเท่ากันกับเพื่อนก่อนโดยการเติมศูนย์ต่อท้ายลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเรียงลำดับกันเลยนะครับ ทศนิยมที่มากที่สุดนะครับมาดูตัวเลขข้างหน้ากัน ตัวเลขข้างหน้าก็คือจำนวนเต็มก็คือ เก้า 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 เท่ากัน อ่าหลักนี้เราก็ข้ามไปนะครับ ไปดูหลักต่อไปนะครับ อันหนึ่งหกสิบ หกสิบสอง ยี่สิบหก และ ยี่สิบ มากที่สุดก็คือ เก้าจุดหกสอง รองลงมาก็คือ เก้าจุดหกศูนย์ รองลงมาก็คือ เก้าจุดสองศูนย์ และสุดท้าย อ่าไม่ใช่ ขออภัย เก้าจุดสองหก นะครับ เก้าจุดสองหก และสุดท้ายก็คือ เก้าจุดสองศูนย์ เรียงจากมากไปน้อยได้แบบนี้นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องครับ ถูกขีดถูก ผิดวงไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ใครทำถูกหมดบ้าง อ้าว คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้คุณครูได้ดูหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครยังที่ ใครที่ยัง ไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของครูชินวรทัศน์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ย ช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง YouTube คุณครูด้วยนะครับ เวลาคุณครูลงคลิปสื่อการสอนใหม่ๆ นักเรียนก็จะได้ทราบ เป็น คนแรกนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆต่างโรงเรียนดู กดแชร์ไปให้เพื่อนๆร่วมโรงเรียนร่วมชั้นเรียนดูด้วยในสื่อโซเชียลมีเดียของนักเรียนด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเรียงลำดับทศนิยม ใน อี พี นี้ไปนะครับ ก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ย ถ้าตั้งใจเนี่ยคงจะเรียงลำดับจากมากไปน้อย เรียงลำดับจากน้อยไปมากได้แน่นอนนะครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ